ชมกุหลาบแป๊บนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่ง สวยค่ะ เน้นๆเลยนะคะ แบบหืมบานแฝดค่ะวันนี้ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ หอมมากค่ะ นี่ โอ้ สวยจริงๆนะคะ สุดยอดเลย ว้าว ดูทางนี้ก่อน อืม เป็นกุหลาบทรงถ้วยนะคะ แบบอืมกลีบละเอียดมากค่ะ กลีบเล็กๆนะคะ เล็กจริงๆนะคะ ละมุนสุดๆค่ะ ว้าว โอ้สุดยอดค่ะ กุหลาบในสวนนะคะ พิงโรสค่ะ บานแล้วค่ะ บานแฝดซะด้วยนะคะ บานทันกันด้วยค่ะ คือช่อหนึ่งนี่บานหลายวันแล้วนะคะ อีกช่อหนึ่งเขาขึ้นมาแบบ ตุมๆอะค่ะ แล้ววันนี้ก็บานคู่กันเลยนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ชมกุหลาบล้วนๆนะคะ สวัสดีค่ะ